คุณผู้ชมถ้าหากว่ามาในวันที่ไม่มีฝนเนี่ยจะสวยมาก
ใช่ครับ
บรรยากาศก็แบบดูดูดีแล้วก็ตึกรามบ้านช่องเก็บสภาพไว้
ย้อนยุคจริงๆนะที่นี่นะฮะ
ให้ให้เป็นเหมือนประเทศจีนจริงๆเห็นทางสะพานนู้นเนี่ยหลายคนกำลังสงสัยว่าทุกคนทำไม มีคำถามทุกคนมีคำถามเหมือนกันว่าทำไมสะพานต้องซิกแซกคะสินแสช้างเกี่ยวกับเกี่ยวกับฮวงจุ้ยไหมคะ
อ่าเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะครับเพราะว่าตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยบอกว่าถ้าหากบ้านของเราหรือว่าตึกของเราเนี่ยมีทางเดินที่เป็นทางตรงยาวๆเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนช่องต่อนะครับระหว่างนรกสวรรค์เข้าด้วยกัน
อือฮึ อือฮึ
ก็จะเป็นที่ที่มีโอกาสที่จะเห็นเหมือนสิ่งลี้ลับเนี่ยได้ง่าย
เห็นผีเหรอ
อ่าอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยคนจีนเขาก็เชื่อเรื่องนี้นะครับเขาก็ถือว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราไปทำสะพานตรงๆยาวๆเนี่ยวิญญงวิญญาณอาจจะมาปรากฏได้นะครับก็เลยทำสะพานให้มันซิกแซก
ค่ะ อือฮึ เพื่อที่จะให้ผีกระโดดไปไม่ได้
อ่า ก็มีเรื่องเล่าแบบนั้นเหมือนกันแล้วว่าผีจีนกระโดดเด้งๆๆเนี่ยเจอสะพานซิกแซกเลี้ยวไม่ได้นะอาจจะกระโดดตกน้ำไปก่อน
อ๋อแต่มันก็เป็นมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้ามองให้เป็นงานอาร์ตเนี่ยก็เดินเข้าไปซิกแซกดูนี่ทุกคนอยากถ่ายรูปเห็นไหมคะ
<laughs> นะครับ ครับ ครับ
ทุกคนอยากถ่ายรูป
ก็เป็นไฮไลท์สำคัญของของยู่หยวนการ์เด้นนะฮะที่คนจะต้องมาถ่ายรูปกันที่สะพานซิกแซกแห่งนี้
ที่นี่ เวลากลางคืนของที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยนะคะไฟก็จะสว่างไสวไปทั่วเมืองเลยฝั่งที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นฝั่งเมืองเมืองเก่านะคะแล้วก็ถนนทั้งเส้นนี้เนี่ยก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งค่ะเรียกว่าถนนเส้นนี้ไม่เคยหลับไหลคุณผู้ชมค่ะจะปิดเนี่ยนะคะก็เกือบเที่ยงคืนทีเดียว
ความเมืองเก่า ครับ เอ่อถนน ใช่ ใช่ครับชื่อถนนหนานจิงลู่นะครับคุณผู้ชมที่อยากจะมาลองช้อปปิ้งเนี่ยยาวเป็นกิโลเลยนะฮะเนี่ยตั้งแต่สุดนู่นมาถึงตรงนี้เลย
ค่ะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ผู้คนเนี่ยก็ไม่ได้แคร์ค่ะไม่แคร์สายฝนเลยก็ยังเดินไม่ว่าจะเป็นช่วงสายบ่ายค่ำ
ปิ้ง นี่เมืองเมืองเซี่ยงไฮ้นี่ขอโทษครับเราไปดูห้างคนไทยมาแล้วนี่โฆษณาสายการบินไทยนะฮะ มีอยู่
คุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะในเส้นนี้เนี่ยมีป้ายโฆษณามากมายค่ะแต่ด้วยความบังเอิญเราเองเดินทางโดยสายการบินไทยนะคะก็มาเห็นป้ายโฆษณาสายการบินไทยอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกอบอุ่นดีเหมือนกันนะคะ
โอ้โหฮะอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะฮะสำหรับคนจีนนะฮะ
ค่ะ
คนจีนที่เป็นผู้สูงอายุนะแล้วก็
เขาฉลองประเทศเขานะคะที่เป็นเอกราช
ครับ
หกสิบ ปี ก็เลยมีการฉลองตั๋วการบินไทยสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีค่ะ
ครับ
นะคะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะคะคุณผู้ชมคืนนี้เราสองคนยังไม่หมดค่ะ คืนนี้ต้องบอกว่าเราไม่หลับค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกายกรรมเซี่ยงไฮ้ค่ะ เป็นยังไงมั่งคุณสินแสช้างเคยมาดูไหมคะ
โอ้ยังไม่เคยฮะเขาบอกว่าที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยขึ้นชื่อมากนะฮะแต่ถ้าเกิดเรายืนต่อเนี่ยลมพัดแรงๆเราอาจจะเล่นกายกรรมเองนะ
อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่มจะพาเราไป คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาใน ในฮอลล์สำหรับชมกายกรรมแล้วนะคะต้องบอกว่าเราได้รับอนุญาตถ่ายให้ดูบางช็อตเท่านั้นแต่รับรองคุณผู้ชมค่ะว่าเราจะนำภาพไฮไลท์ของโชว์ทั้งหมดเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งในที่ของเราดีกว่า
ครับ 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 ได้ครับ
โอ้แต่เรามีของกิน
เตรียมเสบียงเตรียมเสบียงเป็นการดูกายกรรมที่มีความสุขมาก
โอ้โหต้องบอกว่ามหัศจรรย์ค่ะ
โอ้โหผมนี่ ทั้งเสียวทั้งตื่นเต้นนะครับแต่ว่าที่เสียวนั้นคือเสียงกรี๊ดพี่หนุ่มแอม
ลุ้นลุ้น
กรี๊ดตลอดนะฮะ
กลัวเขาจะหล่นลงมาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมมาชมนะคะต้องมาชมที่เซี่ยงไฮ้ค่ะเพราะว่า
กรี๊ดตลอดที่สุดดังที่สุดในงาน
มันได้บรรยากาศ
อ่าต้องต้องมาเห็นด้วยฉากด้วยแสงสีของเขาเองจริงๆเนี่ยนะครับโอ้สุดยอดกว่า
อืม มันเป็นความสามารถของมนุษย์คุณผู้ชมค่ะมนุษย์ที่เขาลงทุนด้วยร่างกายของเขาเองกำลังแล้วก็ความยืดหยุ่นของร่างกายแล้วก็การฝึกซ้อมอย่างหนักเลยเป็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ กลับจากเซี่ยงไฮ้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ไปเที่ยวบ้านเมืองไปดูเพื่อนบ้านแล้วนะคะว่าเขามีหลักในการ ดำเนินในเรื่องของการดูฮวงจุ้ยยังไงบ้างหลังจากที่กลับมาจากผู่โถซานเป็นไงคะ
โอ้โห คนมาทักกันเพียบเลยนะฮะเจอหน้าผมเนี่ยอย่างแรกคือขอผงธูป
ไอ้จริงเหรอ
นะเราก็ตักมาถุงเล็กๆแค่นั้นนะฮะเจอ่ญาติโยมเจอคนรู้จักทุกคนเนี่ยมีมีผงธูปแบ่งให้มากมายแล้วคนก็อยากไปกันเยอะ
ใช สนใจนะคะ
สนใจบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินแล้วก็กลัวว่าไปแล้วจะลำบากนะครับพอเห็นรายการสุริวิภาไปเนี่ยโอ้โหเดินทางสบายนั่งเรือสบายขึ้นเครื่องสบายเนี่ยนะครับทุกคนก็อยากจะไปนมัสการองค์เจ้าแม่กวนอิมบ้าง
อือฮึ พวกเราไป หลายคนก็พูดแบบเช่นเช่นนี้เหมือนกันค่ะสินแสช้างค่ะต้องบอกว่าติดตามชมรายการสุริวิภาไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่ารายการเรากับการบินไทยเนี่ยมีทริปที่น่าสนใจบนเส้นทางแห่งศรัทธาเนี่ยอีกหลายทริปเลยทีเดียวต้องติดตามต่อไปแต่ทีนี้ที่เรามานั่งคุยกันตรงนี้เนื่องจากว่าเราดูฮวงจุ้ยบ้านเมืองคนอื่นและเราเห็นดวงของบ้านเมืองเพื่อนบ้านเราแล้วทีนี้เราจะมาถามเรื่องของดวงเมืองของบ้านเราบ้างสำหรับปีหน้าเป็นปี
ปีขาน
ปีขานใช่ไหมคะ
อ่า จริงๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายคนเนี่ยเริ่มสนใจ
ใช่
เริ่มวางแผนชีวิตใน
สำหรับปีหน้า
ปีหน้าแล้วนะครับแล้วพอรู้ว่าปีหน้าเป็นปีขานเนี่ยคนไทยกลัว
อือฮึ
ปีเสือโอ้โห
อืม
จะต้องดุเดี๋ยวสิ้นปีจะต้องมีข่าวแล้วปีเสือดุเสือโหดเสืออะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าในหลักเนี่ยเขาบอกว่าปีหน้าเป็นปีเสือปีขานธาตุทองนะครับคือเป็นปีเสือทองนะฮะก็ถือว่า
ใช่ อือฮึ ค่ะ
ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
อื
ก็คงมีสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับคือทุกๆสิ้นปีเนี่ยอย่างที่เราคุยกันในปีที่แล้วนะครับจริงๆก็ประมาณช่วงเดือนแถวๆนี้เหมือนกันนะครับเราก็ได้เตือนหลายๆเรื่องไปนะครับ
ม ค่ะ ใช่ อ่ะถ้างั้นปีนี้เรามีอะไรจะเตือนบ้าง
คือหนึ่งเนี่ยเอาสิ่งที่เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนคงจะต้องได้ยินกันทุกๆปี
อือฮึ
นะครับว่าเอ๊ะพอเข้าปีใหม่แล้วเนี่ยจะต้องมีคนปีชง
ปีชง
นะฮะบางคนไม่ได้ชงกับเขาเลยก็อยากจะชงกับเขาด้วยชงไหมคะเจอหน้าผมเนี่ยนะฮะ
จริงเหรอ
ชงไหมคะชงไหมคะผมก็บอกว่าผมยังไม่หิว นะเออาอะไรจะชงก็อย่างเดียวเลยนะ
นั่นส่วนใหญ่คนเขากำลังกังวล
กังวล
กังวลว่าควรจะ
กังวล
วางแผน
อ่า
กำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองยังไง
ใช่นะครับดังนั้นบอกให้รู้ก่อนแล้วกันนะครับว่าปีหน้าคำว่าปีหน้าเนี่ยนะครับเวลาเราตัดปีเนี่ยเราตัดในแบบปีชงเนี่ยนะฮะเราไม่ได้ตัดที่วันตรุษจีนนะครับเราตัดที่ประมาณวันที่สี่กุมภาพันธ์
นะคะ อือฮึ
นะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะพูดกันต่อไปนี้เนี่ยคือเป็นเหตุการณ์ที่ต้องเกิดขึ้นหลังจาก
สี่กุมภาไปแล้ว
สี่กุมภาพันธ์ถึงจะชง
ค่ะ
พอบางคนบอกโอ้ยเนี่ยปีหน้าชงชงใช่ใช่ตอนนี้ไม่ดีเลยยังไม่ถึงนะฮะ คือบางคน
<laughs> อย่าอย่าเพิ่งร้อน
ชงชงล่วงหน้า
อย่าเพิ่งรีบร้อน
ชงล่วงหน้านะครับในปีหน้าเนี่ยนะครับตรงกับปีขานนะครับเขาเรียกว่าคนที่
ค่ะ อือฮึ
ชงแบบเต็มๆนะครับคือคนที่เกิดในปีวอก หรือว่าปีลิงเนี่ยนะครับจะชงแบบเต็มๆนะครับหรือว่าผู้ที่เกิดในปีขานเองนะครับเรียกว่าอายุครบรอบสิบสองปียี่สิบสี่ปีสามสิบหกปีสี่สิบแปดปีคือครบรอบตัวเอง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ เจ็ดสิบสอง
อ่านะครับอันนั้นถือว่าชงตัวเอง
อือฮึ ค่ะ
นะครับ ชงอ่อนลงมาสักนิดนึงเนี่ยนะครับก็คือคนที่เกิดในปีมะเสง
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็จะเบาลงมานะครับส่วนเบาสุดเลยเนี่ยก็คือปีกุลนะครับผู้ที่เกิดในสี่ปีนี้นะครับปีหน้าเนี่ยก็จะถูกทักเยอะแล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะครับพอบางคนไปอ่านหนังส่งหนังสือ เครียดนะ เอาไอ้นู่นไอ้นี่มาตั้ง เป็นสวนสัตว์เลยนะฮะ
ให้วุ่นวายกันไปหมดเลย
นะฮะ สัตว์มงคลมีกี่ชนิดนะฮะตั้งบนโต๊ะตั้งรอบบ้านนะฮะเหมือนทำพิธีอะไรกันบางอย่างนะฮะ
จริงๆมันจำเป็นต้องทำขนาดนั้นไหมคะ
คือต้องบอกว่าในทางจีนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนที่ปีชงเนี่ยหมายถึงบางทีวิธีการหรือว่าแนวคิดของเราเนี่ย แบบไม่สอดคล้องกับบรรยากาศของปีนั้น
อือฮึ
อันนี้ในทางทฤษฎี
ค่ะ
นะครับดังนั้น